คาเฟ่คาเฟ่ มิโอจะลูกมิโอตื่นได้แล้วจ้ะมิโอมิโอจะลูกเฮ้ย เรียกแล้วก็ไม่ได้ยินนะมิโอเฮ้ยต้องเดินไปหามิโออีกหน้าวันนี้นอนหลับลึกพอสมควรเลยแหละมิโอจะลูกมิโอ มิโอ ฮอเฟอร์อ๋อ มีอะไรหรอคะคุณแม่มิโอจะลูกวันนี้คุณแม่จะพามิโอไปบ้านย่าจ้ะ <gasps> จริงเหรอคะคุณแม่คุณแม่จะพามิโอไปบ้านย่าจริงเหรอใช่แล้วจ้ารีบไปอาบน้ำนะจ๊ะเดี๋ยวคุณแม่ไปนั่งดูทีวีรอนะมิโอได้ค่ะคุณแม่จ้า เย่เย่เย่ เย่เย่ในที่สุดคุณแม่ก็พาไปบ้านย่าหลังจากที่ไม่ได้ไปบ้านย่ามาอันแสนอันยาวนานนานนาน เฮ้ย เริ่มเหนื่อยแล้วละเซพูดมากเกินไปเฮ้ยเดี๋ยวไปอาบน้ำก่อนดีกว่า หุยน้ำยังอบอุ่นนะเฮ้ยลงไปนั่งก็ได้อาบน้ำเสร็จแล้วเดี๋ยวไปหาคุณแม่ก่อนดีกว่า ละละละเสร็จแล้วก็ไปเตรียมของไปเปลี่ยนชุดสวยๆเพื่อจะเอาไปให้ย่าดูยังไงล่ะหุย จะใส่ชุดอะไรดี เอาชุดนี้ดีกว่าชุดสีฟ้าสีที่ว่าใช่แล้วว่าชอบด้วยโอ้โห สวยขนาดนี้ก็ต้องเป็นมิโอะอยู่แล้วฮ่าฮ่าฮ่าโอ้ย มุกอะไรของฉันละเนี่ย เตรียมของไหนหน้ากระเป๋านี่ไง ใส่เสื้อผ้าเสร็จแล้วไปหาคุณแม่ก่อนดีกว่า คุณแม่คะคุณแม่คุณแม่ หนูแต่งตัวเรียบร้อยแล้วค่ะแถมเตรียมของเรียบร้อยมาคุณแม่ไปบ้านคุณยายกันได้เลยจ้าเดี๋ยวคุณแม่จัดตามคำขอมา เข้ามา เดี๋ยวรอก่อนนะแม่กดลิฟต์ก่อนนะ นี่คุณแม่คะคุณแม่หนูไม่ได้ไปบ้านคุณยายมานานแล้วหนูไม่รู้ว่าบ้านคุณยายมันเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างหรอ แม่ก็ไม่รู้เหมือนกันจ้ะเพราะว่าแม่ก็ไม่ได้ไปมานานแล้วเหมือนกัน อุ้ยหนูจำได้ว่าบ้านคุณยายเลี้ยงแมวด้วยนะแมวมีหนึ่งตัวชื่อว่าเจ้าแจ่มนะคุณแม่เจ้าแจ่ม จ้า เจ้าแจ่มที่บ้านยายเหรอใช่แล้วค่ะ แล้วคุณแม่เตรียมของยังคะ คุณแม่เตรียมของใส่กระบะ เอ๊ะ ใส่ในรถแล้วจ้าลูกหรอคะ จ้า มาเดี๋ยวคุณแม่จะพาไปบ้านคุณยายเสร็จแล้วคุณแม่ก็แวะ พาแวะร้านมินิมาร์ทด้วยนะ ค่ะคุณแม่ จ้า นี่ไงถึงสี่แยกแล้วมินิมาร์ทนี่ แม่ขอยังไม่แวะนะ เพราะว่าแม่ชอบไปร้านมินิมาร์ทอันนี้มากกว่านะ นี่ไง มาถึงตัวนี้อีกสาขาหนึ่งแล้ว ไม่ต้องแปลกใจนะว่าพี่คะมันก็คืออันเดียวกัน ใช่จ้ะมันคืออันเดียวกัน ขอเล่นตามน้ำหน่อยนะ จุ๊จุ๊นี่ไง เดี๋ยวแม่จ่ายตังก่อนซื้ออันนี้ อันนี้ อันนี้ด้วยจ้า อันนี้ด้วย อุ้ยอันนี้ก็น่ากิน อันนี้ก็น่ากินนี่ได้มาแล้ว มาเดี๋ยวเรารีบไปบ้านคุณย่าก่อนดีกว่ามา ลูกเห็นคุณย่าไหมจ้าลูกเห็นไหมไหนล่ะ เฮ้ย นั่นหรอคุณย่า ใช่แล้วจ้า หวัดดีจ้าหวัดดี ลูกมาทั้งสองแล้วนะ อุ้ยหลานย่านี่นะ โอ้โห ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ นี่จ้า สวัสดีค่ะ ไปสวัสดีย่านุ่น สวัสดีค่ะคุณย่า สวัสดีจ้า กินอะไรมา ยังจ้า ยังเลยค่ะ เด็กๆยังไม่ได้กินเลยค่ะ คุณแม่ หรอ อุ้ย มาลูกมาเข้าไปในบ้านกันเถอะ เดี๋ยวหนูขอเยี่ยมชมสวนคุณย่าก่อนนะ โอ้โห เราไม่ได้มานานเลยเนี่ย อุ้ยดูสิสวยมากเลย นี่เหรอ ดอกไม้ที่คุณย่าปลูก เดี๋ยวเราไปก่อนดีกว่า นั่นมันเสียงตุ๊กแกนี่นะไอ้ตุ๊กแก คุณแม่ช่วยด้วย ตุ๊กแกคุณแม่ช่วยหนูด้วย เอ๊ะ เสียงอะไรอะมาแม่มาออกไปดูหลานกัน เอาลูกเป็นไร ตุ๊กแกค่ะคุณแม่ ตุ๊กแก หนูไม่กล้าเข้าไป ไหนล่ะ อ๋อ นั่นไง เฮ้ย แค่ตุ๊กแกเอง ไม่เป็นอะไรหรอก แค่ลูกอย่าไปทำตุ๊กแกก็พอแล้ว มันไม่มีทางมาทำเราก่อนหรอก แค่เราไม่ขอไปทำร้ายมันนะ คุณแม่มันไม่ทำร้ายเราก่อนหรอ น่าจริงนะ ใช่จ้ะลูก มา รีบเอากระเป๋าไปเก็บ เสร็จแล้วเดี๋ยวคุณแม่กับคุณย่าจะพาไปตลาดนะ โอเคไหม โอเคได้ค่ะคุณแม่ ได้จ้า รีบเอากระเป๋าไปเก็บนะลูกค่ะ เดี๋ยวรีบเอากระเป๋าไปไว้ก่อนดีกว่า เย่เย่จะได้ไปตลาดกับแม่ เอ๊ะ เสียงอะไรอ่ะ ต้องรีบไปหาคุณแม่ก่อนเฮ้อคุณแม่คะคุณแม่ เสียงตุ๊กแก ไม่ต้องกลัวเจ้าลูกมามารีบไปกันเถอะ ค่ะคุณแม่เฮ้ยหนูรู้สึกหิวน้ำมากเลยเดี๋ยวหนูขอไปกินน้ำก่อนนะคะเดี๋ยวหนูจะออกไปตามค่ะได้เลยจ้าเฮ้ยมามาแม่มาเดี๋ยวไปตลาดกันเฮ้ยไม่ได้ไปตลาดนานเลยนะเฮ้ยเดี๋ยวไปกินน้ำดีกว่าจำได้ว่าตอนนั้นที่แวะร้านมินิมาร์ทแล้วก็ซื้อน้ำโค้กมานี่นะ อร่อย แซ่บนัวมากเลยแห่น้ำโค้กอะไรถึงจะแซ่บเอ๊ะนั่นมันเสียงตุ๊กแกนี่นะไม่นะตุ๊กแก คุณแม่คะคุณแม่คุณแม่ตุ๊กแก คุณแม่คะคุณแม่ อะไรอีกล่ะลูกอย่าบอกนะว่าเรื่องตุ๊กแกอีกแล้วว่าเฮ้ยแม่บอกกี่ทีแล้วว่าไม่ต้องไปสนใจมันมันไม่ทำร้ายเราหรอกถ้าเราไม่ทำร้ายมันมา ซื้อของอร่อยกัน เอาน้ำแข็งใส่แก้วนึง อุ้ยคุณแม่หนูอยากกินปลาหมึกย่างค่ะได้เลยจ้ะลูกแม่ก็อยากกิน อ้าวเดี๋ยวพาหลานไปซื้อนะเดี๋ยวแม่ก็จะ มาซื้อของไปทำกับข้าวจ้ะจ้าเดี๋ยวหนูพามิโอะไปซื้อปลาหมึกย่างก่อน ลุงคะเอา10 ไม้เลยค่ะโอ้โหเอา10 ไม้ไปกินไหวไหมเนี่ยกินไหวอยู่แล้วค่ะของโปรดหนู โอ้โหคุณแม่10 ไม้เลยเหรอแบบนี้ก็ดีสิ ก็ใช่ไงล่ะจ๊ะมามาเดี๋ยวเราไปกินของอร่อยกันเถอะคุณแม่คะเดี๋ยวหนูขอหาบาร์บี้ของหนูก่อนนะคะจ้ารีบหาด้วยล่ะ เจอสักทีบาร์บี้ผมสีบอลทองอุ้ยเป็นมะเร็งหรือเปล่าเนี่ยเราต้องพาบาร์บี้ไปทำคีโมแล้วนะ นั่นมันตุ๊กแกนี่นะไม่นะแกอย่ามาไม่นะคุณแม่ช่วยหนูด้วยตุ๊กแกมันมาขวางทางประตูช่วยหนูด้วยค่ะ แม่ปลาหมึกเจ้านี้อร่อยมากเลยเอ๊ะเสียงมิโอะนี่นะอย่าบอกนะว่าเป็นเรื่องตุ๊กแกอีกแล้วอ่ะมิโอะลูกมิโอะเป็นไร หนูกลัวตุ๊กแกค่ะแม่ไม่ต้องกลัวตุ๊กแกจ้ะลูกตุ๊กแกมันไม่ทำอะไรเราดอกแม่บอกหลายรอบแล้วนะเฮ้ยมาเข้าบ้านก็จบไปเพียงเท่านี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะไปก่อนค่ะบ๊ายบาย